สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคนจะมาปอกทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็มีกลิ่นหอมแล้วสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ จะเจาะดู เจาะดูเนื้อนิ่มแล้ว มาปอกกันเลยนะคะ ตัดตูดก่อนเลยนะคะ ตัดตูดตัดหัวแล้ว ผ่าตามร่อง พอผ่าตามร่องแล้วนะคะ ก็แหกออกมาเลย นี่นะคะ งอมค่ะลูกนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ พลูใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ พลูนี้ก็งามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนพันนกจิบค่ะ โอ้ย แกะกว่าจะได้ เจ็บมือมาก นี่เลยค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทุเรียนพันนกจิบที่ลูกสาวเคียให้มาที่เคียบอกว่าจะปอกให้ดูค่ะ นี่พูดีมากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย